สวัสดีค่ะพราวฟ้าวันทูคานะคะ พบกันอีกแล้วใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกดให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยก็มีความสงสัยเช่นเคยนะคะสำหรับ Honda Civic นะคะกับ Honda CR-V เนี่ยมันขายดีอะไรขนาดนั้น วันนี้พราวฟ้าจะพาทุกคนมาส่องออปชั่นของ 2 คันนี้นะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูม Honda Rama 3 Used Car สาขาพระประแดงค่ะ เรามาเริ่มที่คันแรกนะคะสำหรับ Honda Civic คันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นที่ฮิตมากๆ ตัวถัง FD คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสายซิ่งสายแต่งชอบมากนะคะหนึ่งเลยที่สำคัญเลยก็คือของแต่งเนี่ยมีราคาถูก แล้วก็มีเยอะแยะมากมายในตลาดอีกด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยเขาจะมีรูปทรงที่ค่อนข้างมนนิดนึงนะคะทำให้สามารถแต่งง่ายขึ้น ซึ่งจะแตกต่างจากตัวถัง FB ที่เป็นรุ่นน้องของเขาที่จะโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะด้านหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นซีนอนแล้วก็ไฟด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นระบบ LED นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือภายในของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหรูหราเป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะกว้างมากเลยทีเดียว ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเบาสบายนะคะ ผู้หญิงเนี่ยสามารถขับได้นะคะ และที่สำคัญในส่วนของเบาะตัวนี้เนี่ยจะยังไม่ได้ปรับระบบไฟฟ้าเหมือนในตัวของ CR-V นะคะ เรื่องของสมรรถนะนะคะ บอกเลยว่า Civic FD คันนี้นะคะ แรงมากๆนะคะ สะใจนะคะ เหยียบทีเดียวเนี่ยพุ่งทะยานออกไปได้เลย และที่สำคัญเนี่ยจะมีอีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่น Type R นะคะ คันนี้ก็จะนิยมมากๆเลยทีเดียว เริ่มแรกนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยราคาออกห้างจะอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านกว่าๆนะคะ แต่วันนี้เราสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ 300,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เจ้า Civic คันนี้เนี่ยมีข้อดีในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เหมาะกับกลุ่มคนวัยทำงานแล้วก็ใครนะคะที่อยากจะแต่งรถซิ่งเนี่ยต้องคันนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่ Honda CR-V คันนี้กันมากดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถ SUV สุดอเนกประสงค์ที่หลาย ๆ ครอบครัวเนี่ยตามหานะคะบอกว่าฮิตมากนะคะ ออกมากี่เจเนอเรชันเนี่ยก็ฮิตมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยโฉมภายนอกของเขานะคะ จะถูกปรับให้ดูเรียบหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีการปรับไฟนะคะ ให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ และเมื่อพอเรานะคะได้ทดลองเข้ามานั่งด้านในจะสังเกตได้ว่าบริเวณจุดอับสายตานะคะจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ซึ่งคันนี้เนี่ยผู้ชายสามารถขับได้แล้วก็ผู้หญิงก็สามารถขับได้เช่นเดียวกันนะคะบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยราคาออกห้างเนี่ยก็แรงเหมือนกันนะคะแต่สำหรับมือสองเนี่ยราคาเบาๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไม2คันนั้นถึงเป็นตำนานยอดฮิตนะคะและถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถมาชมรถได้ที่โชว์รูมแห่งนี้ได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อเนี่ยเราขึ้นเอาไว้ให้ทางด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะเรื่องรถไว้ใจวันทูคาค่ะเพราะเราเก่งในเรื่องซื้อขายและตรวจสภาพรถยนต์นะคะนอกจากนี้เนี่ยเรามีบริการวันทูคาบิดอีกด้วยที่ช่วยให้คุณขายรถไวได้เงินเร็วค่ะสำหรับวันนี้พาฟ้าก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ